สำหรับเหตุไฟป่าในพื้นที่อุทยานแห่งชาติแก่งกระจานนะคะมีรายงานล่าสุดว่าทางเจ้าหน้าที่นั้นสามารถที่จะควบคุมเพลิงให้อยู่ในวงจำกัดได้แล้วค่ะติดตามจากคุณภูริจารุเนตรนะคะรายงานจากอุทยานแห่งชาติแก่งกระจานจังหวัดเพชรบุรีค่ะ
ครับขณะนี้นะครับเจ้าหน้าที่สามารถควบคุมสถานการณ์ไฟป่าให้อยู่ในวงจำกัดได้แล้วนะครับแต่ว่าจากการบินสำรวจเมื่อเช้านี้นะครับกลับพบว่ามีไฟป่าเกิดขึ้นใหม่ 2-3 จุดซึ่งขณะนี้เจ้าหน้าที่ได้ลงพื้นที่เพื่อเข้าควบคุมไฟป่าแล้ว เจ้าหน้าที่กองกำลังเฉพาะกิจแก้ปัญหาไฟป่าและหมอกควันในพื้นที่อำเภอแก่งกระจานและอำเภอหนองหญ้าปล้องจังหวัดเพชรบุรีร่วมกันฟังบรรยายสรุปหลังการบินสำรวจทางอากาศเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานะครับโดยขณะนี้พบว่าพื้นที่ส่วนใหญ่สามารถควบคุมสถานการณ์ไฟป่าได้แล้วซึ่งเป็นผลจากการระดมเจ้าหน้าที่ปฏิบัติงานตลอดทั้งคืนกว่า 170 นายจนสามารถสร้างแนวกันไฟได้รอบพื้นที่ป่าและจะระดมกำลังเจ้าหน้าที่นะครับจากหน่วยต่างๆเพื่อเข้าควบคุมไฟป่าอย่างต่อเนื่อง ขณะเดียวกันก็พบนะครับว่ามีการเกิดไฟป่าเพิ่มขึ้นอีก 2-3 จุดนอกแนวกันไฟไปทางด้านตะวันตกซึ่งเป็นพื้นที่ป่าดิบชื้นในเขตอุทยานแห่งชาติแก่งกระจานขณะนี้เจ้าหน้าที่กว่า 50 นายได้เข้าพื้นที่เพื่อควบคุมไฟป่าแล้ว
ระดมกำลังมา จากเสือไฟ นะชุดปฏิบัติการพิเศษดับไฟป่าและก็จากหน่วยอุทยานเพิ่มเติมมาเพื่อจะทำงานให้ครอบคลุมพื้นที่ถึง 60,000 กว่าไร่ นะครับ และกระจายกำลังเป็นทั้งหมด 6 จุดนะครับเนี่ยโซนเนี้ยนะครับ โซนนี้คือโซนที่เราหนักที่สุดโซนนี้ถึงแม้จะเป็นป่าดิบแต่ว่าเราสามารถส่งกำลัง ทางรถยนต์ได้ไปส่วนหนึ่งแล้ว แล้วก็เราจะเดินบนเขาไม่เท่าไหร่แต่โซนนี้เนี่ย มันเป็นโซนที่ไม่มีเส้นทางเลยต้องเดินและเขาความสูงต้อง900 800 900 800 900แล้วมันเป็นเขาลักษณะของเขาซ้อนเขา มันไม่ได้เขาเป็นลูกเดียวเราเดินทางยากมาก เพราะนั้นความอดทนเนี่ยตอนนี้ต้องให้ชุดที่เขาทำงานพิเศษแล้วควันที่ค่อนข้างสูงด้วย
ส่วนการติดตามหาผู้ก่อเหตุลักลอบจุดไฟป่าในครั้งนี้นะครับทางกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชได้ส่งชุดสืบสวนนะครับเข้าไปในพื้นที่เพื่อหาข่าวพร้อมกับประสานกำลังทหารนะครับเพื่อเป็นกำลังเสริมในการหาข่าวเพื่อที่จะนำตัวผู้ก่อเหตุลักลอบจุดไฟป่าในครั้งนี้มาดำเนินคดีต่อไปครับ